สวัสดีค่ะ พบกับนานาสาระก็ห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ เข้าสู่ฤดูฝนกันอย่างเต็มตัวแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากไข้หวัดและโควิด สิบเก้า กันนะคะ ตอนนี้ห้องสมุดมีหนังสือเข้าใหม่ประจำเดือนมิถุนามากันเยอะมากมายเลยค่ะ มาหาอ่านมาหยิบยืมกันได้นะคะ ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน วันนี้เลยถือโอกาสหยิบตัวอย่างหนังสือมารีวิวความน่าสนใจกันสักนิด เผื่อใครว่างจากการออกไปไหนมาไหน เข้ามาเลือกหาหยิบยืมกันอ่านได้นะคะ เล่มแรกขอเอาใจคอนิยายแฟนตาซีกันก่อนค่ะ เล่มแรกเลยค่ะ มายานาคินี จากแรงบันดาลใจของผู้เขียนผู้ใช้นามปากกาว่า นาวิกา ที่สะดุดตาสะดุดใจกับศิลปกรรมเทวรูปอนงนางหนึ่งของทิเบตที่ชื่อว่านาคกัลยา จนกลายมาเป็นบทประพันธ์แนวแฟนตาซี เป็นเรื่องราวการเดินทางมาจากดินแดนไกลแสนไกลของหญิงสาวแสนสวย เธอโบยบินข้ามกาลเวลาและขอบฟ้ามหรรณพเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมาย เธอได้รับการขนานนามว่านภีศรีนาคาสิทธิ์ รัศมีกายของเธอเปล่งประกายดุจอาบด้วยโสม ดวงหน้าของเธอช่างงดงาม ใครได้ยนยากจะละสายตา ว่ากันว่าเธอมีเวทมนต์ แต่ใครจะรู้จักเธอดีเท่ากับสามกู ผู้เข้ามาในชีวิตเธอแบบถูกคัดสรร เป็นผู้ถูกเลือก และจะเปลี่ยนเธอไปชั่วกาลนิรันดร์ด้วยความรัก เรื่องราวของนภีศรีจะสนุกน่าค้นคว้าอย่างไร ชาวห้องสมุดต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ มาเรื่องที่สองกันค่ะ มหาสงครามเทพสวรรค์จากผู้เขียนดาวดึงส์ จากเรื่องเล่าสืบต่อกันมาจนกระทั่งถึงสมัยพุทธเจ้าสมณโคดม พระองค์ได้นำเรื่องมหาสงครามเทวดารบกับอสูรมาเป็นหัวข้อธรรม เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปและมูลเหตุแห่งสงครามที่ยืดเยื้อมาถึงปัจจุบัน หนังสือเรื่องนี้ได้ดำเนินเรื่องราวด้วยตัวละครที่สำคัญที่ชาวพุทธรู้จักกันดี สนุกน่าติดตามแต่อิงประวัติศาสตร์และหัวข้อธรรมไว้อย่างน่าอ่านไม่น่าเบื่อค่ะ ลองมาหาอ่านดูนะคะ มาถึงเล่มนี้นิทานอีสปสำหรับคุณหนูหนูจากศูนย์ส่งเสริมรักการอ่าน ชุดนี้ออกมาเป็นชุดที่เก้าแล้วนะคะ จัดพิมพ์ในรูปแบบสองภาษาให้น้องๆหนูๆได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษกันด้วย เต็มอิ่มกับนิทานหกเรื่องหกรสในเล่มเดียว ไม่ว่าจะเป็นช้างจอมเกเร หมาป่ากับลูกแพะ กาเจ้าปัญญา พรสามประการ สุนัขในรางหญ้า และเสือดาวกับนกกระสา ด้วยภาพพิมพ์สีสีสดสวย แต่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ด้วยการใช้ซอยอิงหรือหมึกพิมพ์น้ำมันถั่วเหลือง และกระดาษแบบถนอมสายตา ทำให้อ่านง่ายทั้งเนื้อหาและปลอดภัยกับสุขภาพด้วยค่ะ ทางห้องสมุดเราก็ยังมีหนังสือเด็กอีกมากมายหลายเรื่อง และมุมรักการอ่านที่แสนจะเพลิดเพลินสำหรับน้องๆนะคะ มาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วค่ะ เอาใจน้องๆหนูๆคอการ์ตูนภาพกันบ้างนะคะ เรื่องนี้มาแรงและน่าอ่านเป็นที่สุด ราฟอร่า หนึ่งพันหนึ่ง ราตรีกับการิบการิน หนังสือการ์ตูนความรู้วัฒนธรรมนานาชาติสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี จากผู้แต่งประวันประยุนหงส์ เรื่องราวอ้างอิงประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรม ได้รังสรรค์ออกมาเป็นการ์ตูนภาพสีสีเข้าใจง่าย เนื้อหาสนุกสนานน่าติดตามอ่าน การินและราตรีจับคู่จำเป็นฝ่าภารกิจระดับหินเพื่อช่วยรันแล้วกลับสู่โลกของตัวเองให้ได้ เนื้อหาข้างในจะเป็นยังไง มาหาอ่านหยิบยืมกันได้นะคะ มีให้บริการแล้วที่ห้องสมุดของเราค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ พอได้เป็นออเดิร์ฟให้คุณคุณผู้อ่านได้ติดตามกัน หนังสือใหม่ที่น่าติดตามยังมีอีกมากค่ะ สอบถามกับทางบรรณารักษ์ของเราได้เลย ห้องสมุดเราเปิดบริการทุกวัน ปิดเฉพาะวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชยเท่านั้น แล้วเจอกันนะคะ ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดน่าน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมาหำคะนิ่งแต่น้ำนอง อยากสิจับตาจ้องยานทั้งน้องสิเปิดนาย เจ้าผู้แก่